この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
วันนี้พาออกทริปบ้างนะครับ โอ้โหเป็นปีนะ ปีหนึ่งแทบจะได้ขี่ไปกับกลุ่มฮาร์เลย์แทบจะเป็นครั้งเดียวเองนะครับ ถ้าใครติดตามผมอยู่ นี่ก็รวมตัวรอบสองนะครับ จากเมกาบางนาจะไปทางสมุทรปราการ เป็น half day trip ที่ทางศูนย์ Power Station จัดให้นะครับ นี่ก็รอเขาจัดขบวนกันก่อน ประมาณ สามสิบ คันได้นะครับ แล้วก็ มาแชล น่าจะ สาม คันนะครับ คนนำสอง คนปิดท้ายหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น เนี่ย เฮ้ย ทัวริงเยอะมากนะ สามสิบ คันมันดูเยอะนะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Softail กับ Touring นะครับ นี่ตลาดเปลี่ยนเลยนะเนี่ย Sportster เก่านี่เห็นแค่เนี่ย ไม่กี่คันเองนะครับ เมื่อก่อนขี่เนี่ยจะเห็น Sportster เยอะมาก แต่พอเขาเลิกผลิตเนอะ ก็แทบไม่ค่อยเห็นละ เห็นมี Nightster มากับผมอีกคันเดียวเองนะครับ Sportster S ก็ สองคันมั้ง เนี่ย ส่วนใหญ่ Breakout เยอะนะ Breakout Breakout Road Glide เนี่ยตัวโหเยอะเลย ก็ขบวนยาวหน่อยนะครับ ก็จะมี โดนแทรกขบวนบ้าง แล้วมากับศูนย์เนี่ย คือเขามืออาชีพอยู่แล้วนะครับ เวลาเขาจัดเนี่ย ดูแลทั่วถึงอยู่แล้ว แล้วแต่ละท่านที่มาเนี่ยก็ มีประสบการณ์ ส่วนมากนะ ส่วนมากจะมีประสบการณ์เยอะอยู่แล้วนะครับ เขาขี่ออกทริปกันบ่อยเนี่ย โดยเฉพาะไอ้เนี่ย พวกที่ใส่เสื้อ เอ็ม ซี เนอะ อ่ะ มาเดี๋ยวพอถึงใกล้ๆจุดหมายแล้วคุยกันอีกทีนะครับ หลายคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าซื้อฮาร์เลย์เนี่ยมันเหมือนกับซื้อแพ็กเกจทัวร์ไปในตัวนะครับ ก็คือมีทัวร์เนี่ยมีทัวร์ไกด์นำเที่ยวนะครับ คือยังไงไม่ว่าคุณจะซื้อฮาร์เลย์ออกศูนย์รถใหม่ หรือว่าซื้อมือสองนะครับ ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยฮาร์เลย์เขามี community ทั้งประเทศนะครับ อ่ะยกตัวอย่างนะ คุณจะซื้ออ่ะสมมุติคุณไปซื้อมือสอง สักคันหนึ่งมาจากไหนก็ได้นะครับ ร้านมาจากเต็นท์ก็ได้ แล้วเวลาศูนย์เขาจัดอีเวนต์อย่างเงี้ย ศูนย์ไหนก็ได้นะครับอ่ะศูนย์เนี่ย Power พระรามเก้าหรือว่าไอ้เมโทรพระรามสี่นะอ่ะสมมุตินะ เขาก็จะประกาศมาในเพจเขา หรือในกลุ่มในไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยถ้าคุณมีเนาะแล้วก็เขาจะมีว่าเป็นทริปการกุศลเป็นวันเดียว half day หรือว่าเป็นทริปไกลๆมีค้างนะครับ ต่างกันยังไงก็คือ ถ้าแบบเนี้ยคือแบบ open นะครับ คือใครก็ได้นะครับ คุณไม่ต้องเป็นสมาชิกนะ คุณเอารถคุณอะแล้วคุณคุณก็มาเจอที่ Meet Up ตรงต่อเวลานะครับ แล้วก็ไปเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วเขาก็ถ้าเป็นอ่าออกเช้าใช่ไหม ส่วนใหญ่นะเขาจะเลี้ยงมื้อเที่ยงคุณนะครับ ใช่ เขาเลี้ยงมื้อเที่ยงด้วย ก็คือคุณจะไปบริจาคหรือไปขี่เล่นเฉยๆเนี่ย เขาก็เลี้ยง แล้วถ้าบางครั้งอย่างอย่างศูนย์ Power จัดใช่ไหม เขามี Sunday Run นะครับ ก็คือวันอาทิตย์อย่างเงี้ย เจอกันเช้าๆ เจ็ดแปดโมงนะ แล้วแต่เขาจัด คุณก็ขี่จากศูนย์พระรามเก้าน่ะ ขี่ไปก็ไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็ไปกินกาแฟ แล้วก็ขี่กลับ แค่นี้เอง เอารถมาวิ่ง แล้วก็อาจจะอ่าพบปะสังคมไหม ถ้าคุณอยากเจอเพื่อนใหม่อะไรอย่างงี้นะครับ คุณจะไม่คบกับใครก็ได้นะ คุณจะแค่ขี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คุณจะขี่ไปถึงจุดหมาย กินกินกินถ่ายรูปแล้วคุณขี่กลับก็โอเคนะ ผมก็ทำอย่างงี้บ่อยนะครับ หลายคน introvert นะที่ผมเคยเล่าอะ ไม่อยากแบบไม่อยากคบกับใครอะไรเงี้ย กูแค่อยากมาขี่เล่นนะ เอาขี่เสร็จปั๊บ กินข้าวถ่ายรูปกลับเลยก็ได้นะ มันมันก็แค่นั้นนะครับ หลายครั้งอ่ะคือแน่นอนอ่ะอายุด้วยหรือบางคนมีกลุ่มอยู่แล้วเนี่ยหรือบางคนแบบเฮ้ยวันนี้กูว่างอ่ะนะขี่มาให้หน่อย แล้วถามว่าเอ้าทำไมไม่ไปกับกลุ่มตัวเองก็ข้อดีของศูนย์นะครับเขามีฝ่าย Marketing เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสัก พรุ่งนี้หรือยังไงอ่ะแต่ผมว่าเย็นนี้เขาก็ลงรูปว่าในเพจนะครับเนี่ยมันมีทีมงาน เขาจะคอยถ่ายรูปถ่ายคลิปเนี่ยที่เราออกทริปให้นะครับ คุณก็จะได้รูปสวยๆเลยถ้าเวลาไปกับศูนย์เนอะมันก็สะดวกนะครับ แล้วเนี่ยมันมีคนนำให้นะครับคนนำหน้า แล้วก็มีคนกันขบวนให้แล้วก็มีคนแบบเผื่อใครหลงนะจะอยู่จะอยู่ท้ายเนี่ย เขาดูแลเราตลอดนะครับก็คือข้อดีของมันเนี่ย ไม่เหมือนกับว่าถ้าคุณไปเองอ่ะอย่าง ที่ใครตามผมนะมาเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยผมพาไป พารุ่นน้องไปอยุธยาใช่ป่ะแล้วแบบเราก็ต้องมากังวลอ่ะคือเราต้องดูแลทุกคนเลยนะผมก็จะแบบ กดดันนิดนึงนะกดดันนิดนึง แต่พออย่างเงี้ยศูนย์จัด เราก็สบายเนี่ยผมก็ขี่ไปเรื่อยนะตามตามขบวนไปเรื่อยชิลนะครับมันจะรู้สึก สบายใจกว่านะ แล้วเมื่อกี้มีได้ยินเขาคุยกันนะมีพี่คนสองคนเนี่ยโอ้ยอย่างเงี้ยขี่ได้ได้ทั้งวันเลยสนุกนะครับมันสนุกจริงนะเนี่ย เมื่อกี้ตอนผ่านในเมืองมารอบนึงนะ เนี่ยคุณขี่ฮาร์เลย์เป็นกลุ่มนะไปไหนนะเนี่ย คุณผ่านพวกสองแถวหรือรถ ที่แบบว่ามีคนอยู่ข้างหลังเยอะๆโอ้โหมองนะเท่นะ ใช่ไหมครับมันเป็นเอ้ยมันเป็นแบรนด์เดียวนะ มันเป็นแบรนด์เดียวนะที่แบบ ทำอย่างนี้นะครับ marketing ดีมากผมบอกเลย ซื้อรถอะ ตรงเนี้ย ถ้าคุณยังไม่เคยมานะผมก็แนะนำลองครั้งหนึ่งนะครับใครมีฮาร์เลย์ลองครั้งหนึ่งคุณอยู่จังหวัดไหนก็ได้คุณก็ลองเปิด search ดูนะครับว่าศูนย์นั้นน่ะ เขานั่นไหม แต่พระรามเก้าจัดบ่อยมากๆนะครับศูนย์พระรามเก้าศูนย์ Power เนี่ยจัดบ่อยมากๆ แล้วในเมืองนะไอเรื่อง formation อะไรอ่ะเดี๋ยวพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ คืออย่างน้อยอ่ะแน่นอนคุณต้องขี่เป็นแล้วนะครับคุณต้องขี่เป็นแล้ว แล้วอย่างที่บอกนะ ถ้าทริปมันแค่ในเมืองอ่ะ Sportster เนี่ย สบายมากนะครับผมมุดมาเนี่ยสบายผมเห็นบางคนเนี่ยโอ้โหถ้าถนนแคบหน่อยก็มุดลำบากจอดลำบากนะครับพวกไอ้ touring เนี่ยรถไกล street ไกลก็จะมุดลำบากหน่อย ใครมีกระเป๋าข้างเงี้ย โอ้ยทันไฟแดงเว้ย <laughs> เนี่ยแล้วข้างหลังอ่ะขาดตอนนะคุณก็ต้องรอไฟเขียวแล้วคุณก็ต้องแบบ รีบ ตามกลุ่มนะครับ ก็คือก็คือเนี่ยพอขบวนมันยาวใช่ไหม ขบวนมันยาวอ่ะคุณก็ต้องบริหารด้วยว่าเออถ้าคุณแบบหลุดขบวนนะตอนแบบทางแยกไฟแดงเงี้ยแล้วเดี๋ยวยังไงข้างหน้าอย่างนี้ไม่รอนะเห็นไหมข้างหน้าไม่รอด้วยนะ ถ้ากลุ่มใหญ่ เขาไม่รอเพราะเขาข้างหลังเขามี marshal อีกคนนะครับเดี๋ยว ก็จะขี่ตามขึ้นมา แต่ที่ผมจัดเองอ่ะประมาณ สี่ห้า คนกำลังดีนะครับมันจะไม่หลุดนะคือถ้ารู้ถ้าเรารู้ว่าไม่ทันไฟแดงเราก็เราก็จอดรอเลยนะครับ นี่ Sportster S เห็นไหมอ่ะดูดูดูท้าย อันนี้น่าจะเป็นรถ demo นะไม่ติดทะเบียน หรือเปล่า เออบางคันไม่ติดทะเบียนนี่เป็นรถ demo นะครับคุณเออคุณยืมมาได้นะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเอานี่ก่อน คุณเห็นไหมว่าที่เขาซ้อนเนี่ยคนซ้อนนะไม่มีไอ้พิงหลังเนี่ย คุณนั่งอย่างนี้นานๆนะ เกินชั่วโมงเนี่ยปวดหลังนะครับเมื่อยนะผมบอกแล้วนะ ถ้าคุณจะซ้อนจริงจังนะครับและตัวอย่างเงี้ยก็ตัวใหญ่หน่อยใช่ไหม Softail จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ เพราะ Softail ที่นั่งมันกว้างกว่าแล้วก็ติดไอ้พิงหลังก็โอเคแล้วอ่าแน่นอน touring สบายที่สุดนะแต่คุณก็ไป balance ดูนะครับว่า คุณ touring อ่ะถ้าคุณไม่ได้ขับแบบออกเหนือลงใต้ นะออกนอกเมือง บ่อยๆเนี่ยคุณคุณต้องผ่านในเมืองอย่างเงี้ยแล้วเส้นนี้เส้นนี้ใหญ่หน่อยนะครับคุณนึกสภาพว่าคุณต้องผ่านในเมืองอ่ะ มันจะอึดอัดนะครับ แล้วมันขี่ยาก Sportster เนี่ยคล่องตัวที่สุดแต่ว่าไอ้คนซ้อนเนี่ยจะไม่สบายนะครับมันต้องแต่งเยอะหน่อย แล้ว อ่ะถ้าคนซ้อนตัวเล็กไม่ใหญ่มากก็ได้ครับอย่างนี้อย่างคันผมเนี่ย ที่ใครเห็นแล้วโอ้กูทำ กันตกซีซีบาร์สูงๆเลยนะครับนอนนั่งหลับได้เลย เนี่ยอย่างข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมมี เห็นไหมคันนี้มีพิงหลังนะครับก็จะนั่งสบายกว่าคันเมื่อกี้ อันนี้อะไรอันนี้ Nightster ป่ะเออเนี่ยมีเพื่อน Nightster อีกคันหนึ่ง <laughs> เฮ้ยสีเทาเห็นเยอะนะ Nightster เนี่ยเห็นไหมต่างกันไหม เฮ้ยคนซ้อนนัดกันใส่สีสีแดงก็ป่ะ <laughs> เนี่ยดูฮะคันนี้ไม่มีไม่มีพิงหลังกับคันคันไอ้ Nightster มีนะครับเนี่ยดู แล้วก็บอกนะครับ กำลังเครื่องนะครับทุกวันนี้นะครับ Sportster Revolution Max ทุกคันนะครับยังไงก็ตาม Softail กับ Touring ทันนะครับ มันเปลี่ยนสมัยแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไอ ถ้าคุณขับ Evolution อ่ะ Iron แปดแปดสามกับ Iron หนึ่งพันสองร้อยอ่ะแล้วคุณขี่นอกเมืองอ่ะ คุณจะตาม Softail กับ Touring เหนื่อยนะครับเพราะว่ากำลังรถมันไม่ถึงแต่อย่างเนี้ย Nightster กับ Sportster S กำลังแม่ง ทันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ ตัวเลือกเนี่ยมันจะมันจะไม่ใช่กำลังรถแล้วมันจะอยู่ที่ความสบายของ คนซ้อนแล้วนะครับแล้วก็ขนของ เนี่ยอย่างที่บอกนะครับถ้าจะอยากได้กลางๆอ่ะ soft แล้วคุณขี่อ่ะสมมุติคุณขี่คนเดียวนะ แล้วอยากได้ความคลาสสิก Softail ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ Softail เสียงยังคลาสสิกอยู่มันใหญ่หน่อยอืมหลุม มันใหญ่หน่อยนะแต่มันก็ ยังพอมุดได้นะครับไอ้ touring อ่ะมุดยากแล้วคลัตช์อย่างที่บอกนะครับคลัตช์อุ้ย ห่างๆรถใหญ่ไว้ คลัตช์มันแข็งมากๆนะครับเนี่ย เนี่ย formation นะครับก็คือวงแตกอะเวลาเวลามีไอ้ traffic นะครับแล้วคุณคุณจะรู้เลยว่าแต่ละคนฝีมือยังไงเนี่ยผมดูอะแต่ละคนนี่คือแบบมือเก่านะครับรู้เลย โอ้ยหวาดเสียวไว้มันยูเทิร์น ก็คือ เสียงเพราะเว้ย น่าจะเป็นท่อฟูนะครับ ก็คือ คุณจะมี formation เนี่ยตอนที่แบบโล่งๆมันได้แค่นั้นนะแล้วเวลาแบบรถติดปั๊บโดนคุณโดนไอ้แทรกขบวนน่ะมีรถยนต์เข้ามาตัดหรือคุณหลุดไฟแดงหลุดขบวนหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย คุณก็ต้องหาทางแบบซิ่ง แซงแล้วก็กลับเข้ามาเข้าขบวนต่อนะครับ มันไม่ fix ว่าคุณต้องอยู่กับขบวนตลอดนะใช้ ใช้ไอ้เนี่ย adapt ให้ถูกต่อสถานการณ์นะครับ ก็อย่าอย่าเลยแล้วกันอ่ะถ้าคุณเลย ยูเทิร์นนี่ฮานะเพราะแบบคุณกลับมาลำบากนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมีคนกันให้นะครับ ก็ต้องรีบนะเพราะว่าต้องเกรงใจรถที่มา ฝั่งนู้นนะครับต้องรีบแล้วถ้าเบื่อขบวนยาวที่ผมบอกใช่ไหมถ้าขบวนมันยาวอ่ะ มันก็จะแบบเหมือนกับเราเกรงใจเขาเนอะ เนี่ย marshal คนที่เนี่ยเขาก็จะคอยแบบขึ้นขึ้นลงลงนะครับดูว่าคนครบไหมไม่เลยอะไรอย่างเงี้ย เราตามอ่ะง่ายนะครับ แต่แน่นอนถ้ามาออกทริปกันเองฮะ เดี๋ยวอยากฝึกใครอยากฝึกเป็นคนนำใครแบบใครอยากฝึกเป็นคนดูท้ายอย่างเงี้ยเดี๋ยว มีให้ฝึกนะครับเราจะได้แบบแบ่งเบา ความเครียดนะ <laughs> กับแรงกดดัน เนี่ยถึงแล้ว แล้วบอกว่า อืมทุกคลิปต้องมีคนย้อนศรนะไม่รู้เป็นไรวันนี้สามตัวเออ ก็ใครอยากมาทริปด้วยกันนะครับผมล็อกไว้ไม่เกินพยายามไม่เกิน สี่ห้า คนนะครับ ไอ จี มาได้นะครับ Inbox มาได้ เดี๋ยวหมดหน้าฝนก่อนแล้วขับมากขึ้นนะครับ ที่เดิมๆเนี้ยอยุธยาซ้ำได้นะครับในเมืองก็ได้เมืองทองก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องออกแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่เลย ถึงแล้ว เนี่ย พอคนเยอะใช่ไหม เวลาเลี้ยวเข้าอ่ะจะลำบากนิดนึง ระหว่างที่เขาทำกิจกรรมกันอยู่นะครับ แวะมาถ่ายรถทุกคนให้ เนี่ย touring กันเกือบหมดนะเนี่ย Road King Road Glide เนี่ย หนึ่ง สอง หลายคันอ่ะ แล้วก็ที่เหลือ Softail นะครับ โฟร์ ดี เอท มีคันเดียว เนี่ย Low S Heritage Breakout Street Glide เนี่ย Sportster S สอง คันนะครับ Softail จะเยอะที่สุดนะครับ Softail กับไอ้ Touring เยอะที่สุด ก็ อย่างที่บอกนะครับ มีคนพาเที่ยวนะครับ ติดตามในเพจได้ ถ้าคุณซื้อ member ของเขาเนี่ย เขาก็จะมีส่วนลดให้เวลาไปทริป ไปค้างคืนอย่างเงี้ยนะครับ มีส่วนลด มีคนพาเที่ยว สนุกเลยนะครับ ก็ถ้าใครซื้อรถใหม่เขาก็แถมให้ปีแรกนะครับ ก็ลองดูนะครับ โอ้ ค่ายอื่นแทบไม่มีใครเหมือนนะครับ นี่คือฟีเจอร์หลักของ Harley ในเมืองไทยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ